โอเคนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ครับผมสวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อย
TutorKrp ครับผมก็ รับบทเป็นปอปอในภารกิจลับฉบับแฟนดอมนะครับ
อืมในเรื่อง character เราเป็นยังไง
ในเรื่องใช่ไหมครับก็เป็นคนที่รักการเต้นครับผมแล้วก็เป็นไรเดอร์ส่งอาหารด้วยครับผมก็
อืม
จะรู้เส้นทางอะไรด้วยครับผมแล้วก็เป็น
อืม
fanboy ครับผม
อุ้ยคุณพอ spoil ได้ไหมว่าคุณเป็น fanboy ใคร
อ๋อ ผมว่าน่าจะบอกได้เลยครับผมก็เป็น fanboy น้านายครับผมแต่ก็ชื่นชอบทั้งวงครับ
เออ เอาเป็นไงการที่เราต้องมารับบท character ที่แบบแตกต่างจากเรามากๆเลยเตอร์
อ๋อ ยากมากครับผมก็ใช้เวลาแบบ ศึกษามา พอสมควรเลยครับ
อืม
เพราะว่ามันต่างจาก character ตัวเองด้วยแล้วก็ต่างจากเรื่องก่อนหน้าที่เราเล่นมาด้วยครับผม
แต่ว่าเรื่องนี้ก็อย่างน้อยแบบอุ่นใจนะมีนุนิวมาด้วย
ใช่ก็อุ่นใจครับก็ มีเพื่อนครับผมมีเพื่อนจากค่ายมาเล่นด้วยก็อุ่นใจขึ้นครับ
อืมแล้วเราก็ได้เจอเพื่อนๆใหม่ด้วยเป็นยังไงบ้างเจอเพื่อนๆใหม่
อ๋อตอนแรกก็กังวลว่า เราจะเข้ากับคนอื่นได้ไหมแต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วเวิร์กช็อปด้วยกันแล้วก็ตอนนี้ก็สนิทกันครับผมก็โอเคครับ
ก็คุณก็จะต้องมาเจอแก๊งสาวๆที่เป็นแฟนคลับ
ใช่ครับผมก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะต้องแบบ ปรับ ปรับ character ให้มันพอดีกับคนอื่นๆครับผมเพราะว่าเราเป็นแบบผู้ชายคนเดียวในแก๊งแฟนคลับด้วยครับ
อืม อาถามหน่อยอ่ะคุณมีแบบศิลปินหรือใครที่ชื่นชอบไหมหรือว่าคุณแบบเป็นแฟนคลับอะไรบ้างแบบฟุตบอลหรืออะไรกีฬาอะไรอย่างเงี้ยความชอบของเรา
อืมศิลปินอืม อ๋อถ้าเป็นศิลปินก็ชอบ BTS กับ Blackpink ครับผมแล้วก็
เออ
ถ้าฟุตบอลก็ชอบชอบ ชอบทั้งทีมนะชอบเป็นทีมแมนยูครับ
อืมอ่ะเรียกว่าเราก็มีแบบศิลปินที่ชื่นชอบอย่างนี้เราก็ใช้ inner ส่วนตัวของเรามาในการแสดงได้ใช่ไหม
อ๋อ เออผมว่ามันเหมือนเป็นคนละอย่างกัน <laughs> เพราะว่านี้เราเหมือนเรา
อืม
ถ้าเราชื่นชอบศิลปินอ่ะมันจะเหมือนเราชอบผลงานเขา
อ่า
เราชอบผลงานเขาเราชอบเสพผลงานเพลงเขาอะไรประมาณนี้ครับแต่การที่เรามาเล่นแบบนี้มันเหมือน เราชอบเพราะว่าเราอยากเป็นเหมือนเขาประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็คือชื่นชอบอยากเป็นแบบไอดอลอะไรแบบนี้เหมือนเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วตอนเนี้ยคุณได้เริ่มถ่ายทำไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็
บรรยากาศการถ่ายทำ
บรรยากาศการถ่ายทำ ก็ ก็สนุกดีครับผมแล้วก็มี location ที่แบบท้าทายเหมือนกันเพราะว่ามีบาง location ที่เราต้องไปถ่ายแบบ เหมือนเหมือนเข้าป่าอย่างเงี้ยครับเป็น scene แบบเหมือนในป่าอย่างนี้เลยครับ
อืม เพราะว่าต้องมีการลักพาตัวอะไรกันเกิดขึ้น
ใช่แล้วครับ <laughs> จะหลุด spoil ไหมเนี่ย
อ่ะเมื่อกี้เขาบอกแล้วเมื่อกี้เขาบอกแล้วเออว่ามีการแบบลักพาตัวกันนิดหน่อยอันที่ถามหน่อยคุณบอกว่าคุณเป็นไรเดอร์อย่างเงี้ยคุณต้องขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยปาเตอร์
อ๋อบอกได้แล้วใช่ไหมครับ อืมมี scene ด้วยครับแต่ส่วนมากจะเป็นอยู่กับแฟนคลับมากกว่าครับผม
อืมแล้วคุณขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหม
ขี่เป็นครับผมเพราะว่าตอนมัธยมเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนครับผม ใช
อื่ มเอางั้นขี่มอเตอร์ไซค์คุณเคยมีเหตุการณ์มอเตอร์ไซค์ล้มอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ฮะ เคยรถชน <laughs> ใช่ครับผมเคยรถชน
อืม
ตอนไปสอบซ้อนพี่แล้วรถชนครับ
อืมแล้วคุณไปทันไหมไปสอบทันไหม
ก็ไปสอบสาย <laughs>
อ่าไงพูดถึงการทำงานใน เรื่องนี้ไปแล้วเอามาพูดถึงนิ่งเฮียเป็นไงเห็นว่าปิดกล้องไปแล้ว
อ๋อนี่เฮียก็ปิดกล้องไปแล้วครับผมก็บอกเลยว่า คู่ของเราก็ไม่น้อยหน้าคู่อื่นแน่นอนครับผม
อู้ไม่นะทำไมพอพูดถึงเรื่องคู่ของคุณยิ้มนี่คุณไม่เคยตื่นเต้นเลยนะ
อ่า อะไรนะ
พูดถึงยิมแล้วไม่ตื่นเต้นเลยนะเพราะมันเคยชินอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเตอร์
ไม่รู้
ทำไมพอพูดถึงยิมคุณสีหน้าเปลี่ยนแปลงเลยนะ
ไม่รู้ก็ต้องบอกว่าตอนพิเศษเนี่ยคู่เรามันจะเหมือนมีมากกว่าตอนภาคปกติอะครับผม
อืมแต่หลายคนก็ชื่นชอบนะจากตอนที่ ภาคปกติที่ฉายไปอะไรเงี้ยคุณก็ชอบความมุ้งมิ้งในคู่คุณความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้คุณจะมาแบบตามจีบเขาอีกหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ๋อตอนนี้ผมว่าไม่ต้องจีบแล้วครับก็
ชีวิตจริงหรืออะไรเตอร์
จริงๆ โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตกอีกแล้ว
ชีวิตจริงหรืออะไรอันนี้ตกอะไรตกหลุมรักยิมหรือเปล่า
เฮ้ยตกหลุมรักค่ะ
เอ้ย เออ จะแบบไม่ต้องตามจีบแล้วหรอแบบนั้นเลยหรอ
เออ
หมายถึงอะไรชีวิตจริงเลย
ชีวิตจริงก็ ชีวิตจริงก็ยังครับผมก็ เขายังเล่นตัวอยู่
อืมเขาขี้งอนนะเขางอนตลอดเลยอ่ะเจอพี่เขาก็จะบอกว่างอนเตอร์ตลอด
ใช่ช่วงนี้ ช่วงนี้งอนบ่อยมากครับผม
ทำไมอ่ะ
ใช่เราผิดทุกอย่าง
ผิดยังไงเลยทุกอย่าง
<laughs>
ต้องผิดทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่รู้เราพูดอะไรผิด ช่วงนี้ก็เลย พยายามไม่พูดอะไรที่แบบ ท้าทายเขา ใช่
คือพูดภาษาไทยไม่ได้
ใช่ครับผม
ยิมจะโกรธ
เราห้ามพูดในทาง ที่สวนทางกับเขาอะ
คือต้องตามใจทุกอย่าง
<laughs> ใช่เราต้องตามใจ
อ่ะงั้นไหนบอกหน่อยซิว่าแบบอยู่กับยิมมาเนี่ยคุณคิดว่าสามสิ่งอะไรที่ห้ามทำเลยไม่งั้นยิมจะงอนตลอดเวลา
สามสิ่งอะไรที่ห้ามทำใช่ไหมฮะ
อันหนึ่งแหละห้ามขัดใจ
ห้ามทำ ห้ามขัดใจนี่แน่นอนไม่ว่าจะเราจะถูกหรือผิดใช่เขาจะต้องถูกก่อน
ถูกหรือผิดก็ตาม ยิมถูกเสมอ
ใช่ครับผมแล้วก็
โอเค
เรื่องห้ามขัดใจใช่ไหมครับก็ ช้าครับผม ห้ามช้าเพราะว่าถ้าช้าก็จะ โดนบ่นครับนั่นแหละครับ
ห้ามทำอะไรสา
<laughs> คือปกติผมเป็นคนทำอะไรช้าแบบสมมติว่า เราจะออกไปกินข้าวกัน ผมแบบเตรียมตัวช้าก็จะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องตรงเวลาด้วย
ต้องตรงเวลาต้องก่อนเวลาด้วยถ้าเขาก่อนเวลา
อ่ะ และอีก เพราะเขาก่อนเวลา
<laughs> ใช่แล้วครับ
แล้วอีกหนึ่งอย่างล่ะ
อีกหนึ่งอย่างห้ามขัดใจใช่ไหมครับห้าม
ห้ามขัดใจห้ามสาย
ห้ามขัดใจห้ามสาย ห้ามห้ามอะไรนะ
ห้ามชมคนอื่นหรือเปล่า หรือห้ามเถียงเปล่า
เอ้ยห้ามเถียงห้ามเถียงนี่แน่นอน ถ้า ถ้าเถียงนี่เรื่องใหญ่เลย
อืม
ใช่
เรื่องใหญ่ขนาดไหนคุณเคยเถียงแล้วเจอเรื่องใหญ่ขนาดไหน
ถ้าเถียงแล้วเราจะแพ้ครับ จริงผมจะแพ้ทุกครั้งเพราะว่าถ้าเราสู้ต่อไปเขาก็จะไม่ยอม เราก็ต้องเป็นฝ่ายยอม มันถึงมันจะจบ <laughs> ใช่แต่น่ารักครับเขาน่ารักครับผมเรายอมเขาตลอดแหละ
เรื่องจะจบคือเราต้องยอม ก็คือเอาง่ายๆอยู่กับยิมห้ามขัดใจห้ามเถียงแล้วก็ห้ามสาย
ใช่แล้วครับ
อืมคือแต่คุณเป็นคนยอมตลอดเหรอ
ฮะ ใช่ครับผมต้องยอม
คุณวันนี้ไม่อยู่นะคุณแบบรอดนะไม่โดนยิมอาจจะไม่โดนยิมบ่นก็ได้นะคุณคิดว่ายิมจะมาดูคลิปนี้ไหม
ใช่ แต่คิดถึงเหมือนกัน <laughs> คิดถึงเขาบ่นรู้สึกเหงายังไงไม่รู้
คุณบอกคิดถึงกันอย่างนี้เลยเหรออ่ะเขาอาจจะไม่มาดูก็ได้นะคุณคิดว่าเขาจะดูไหม
<laughs> ฮะเขาไม่ดูหรอก ไม่ดูหรอกเนาะยิ้มเนาะ
อ่ะเนี่ยถามตอนหน่อยวันนั้นวันที่ฮาโลวีนวันนั้นพี่ไม่ถามเพราะว่าเขาถามว่าน่ารักไหมคุณก็ต้องแบบตอบว่าน่ารักนะ
น่ารักครับก็คือจริงๆต้องบอกว่า จะเล่าเรื่องผีน่ากลัวแค่ไหนคือหันไปมองหน้าเขา
อืม
ต้องยิ้ม <laughs> ต้องยิ้มคือ
เพราะว่าน่ารัก
เหมือน โมจิมันม่วงอ่ะ <laughs> กับลูกชิ้น
ตอนเขามาแต่งเขาปรึกษาเราปะ
ฮะ ตอนเขามาแต่งใช่ไหม
ตอนที่เขาจะแบบว่าแต่งตัว
ไม่เขามั่นใจเลยว่าเขาจะแต่งตัวนั้น
อืม
คือตอนแรกก็งงว่าแบบ คือเรามาคือคิวผมกับยิมอ่ะคือแต่งหน้าเป็นเหมือนเป็นคู่สุดท้ายก็ ผมก็แต่งเกือบเสร็จละ ยิมก็มาอ้าวทำไมยิมไม่แต่งยังไม่แต่งเนี้ยเขาบอกว่าเขาทำง่ายเงี้ยแค่แบบ โบกสีขาวบนหน้าแล้วก็เติมสีม่วงแล้วก็คลุมผ้าเสร็จ ผมก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวนี้จนมาเจอแบบแต่งเสร็จแล้ว
อืม อืม อืม
ก็เฮฮากันใหญ่
เขาออกมาคนแรกเลยเขามั่น
<laughs> อะไรนะครับ
ใจในการออกมาไลฟ์คนแรกเลยนะ
คนที่สองคือ มองหน้าปุ๊บหัวเราะเลย
อืมเจมส์ก็เก็บอาการไม่อยู่มันไม่เคยเก็บอาการอยู่
แต่ ไม่มีใครเก็บอาการอยู่เลย
อืม
น่ารักครับน่ารัก
อ่าพูดถึงการทำงานด้วยกันกับยิมหน่อยคุณไปแบบได้ทำงานทั้งถ่ายซีรีส์ไป fan meeting ออกอีเวนต์ด้วยกันอ่ะคุณมีอะไรประทับใจเขาบ้าง
<laughs> อ๋อก็ ประทับใจตลอด <laughs> จริงเหมือนเราได้อยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นเราก็รู้ใจมากขึ้นเงี้ยครับเหมือนการไปเกาหลีใช่ไหมเราก็อยู่ด้วยกันเงี้ยอยู่ด้วยกันแบบเกือบ24ชั่วโมงครับผมก็มีงอนกันนิดหน่อย
อืม อ่า งอนกันนิดหน่อยก็
<laughs> ใช่คือก็ไม่มีอะไรครับผม
การงอนกันนี่คือ symbolic ของคู่คุณเลยนะ
ฮะ จริงไม่มีใครงอนกันบ่อยเท่าคู่เราแล้ว
อืม อืมแล้วไปญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
สนุกครับสนุกแฟนคลับญี่ปุ่นแบบน่ารักมาก
ถ้าคุณเปรียบยิมเป็นอะไรสักอย่างที่คุณต้องเอาติดตัวไว้ตลอดคุณจะให้เขาเป็นอะไร
เป็น ติดตัวไว้ตลอด เป็นคอนแทคเลนส์ได้ไหม
อุ้ย
คอนแทคเลนส์เพราะว่า
ต้องอยู่ในสายตาคุณตลอดวัน
ต้องอยู่ในสายตาแล้วก็ขาดไม่ได้
เออ แล้วก็ต้องทะนุถนอมเพราะว่าเดี๋ยวขาดง่าย
ใช่เดี๋ยวขาด
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs>
โหเขินแทนเลยนะเนี่ยถ้ายิมได้ยินต้องดีใจมากแน่เลย
จะดูหรือเปล่า
เออคุณต้องไปบอกให้เขามาดูนะ เอออ่ะงั้นสุดท้ายละพี่ให้เตอร์ฝากผลงานค่ะกับซีรีส์ภารกิจลับฉบับแฟนดอมแล้วก็ผลงานอื่นๆด้วย
ครับผมก็ฝากปอปอในภารกิจลับฉบับแฟนดอมด้วยครับก็เป็นบทบาทที่ผมได้เข้ามารับแบบเหมือนฉีก character ที่ตัวเองแบบเป็นอยู่มากๆเลยครับก็อยากฝากทุกคนติดตามปอปอด้วยนะครับแล้วก็ผมจะมี fan meeting ที่เกาหลีวันที่17เดือนหน้าครับผมก็เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องการขายบัตรก็จะออกมาแล้วครับผมก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากนิ่งเฮียตอนพิเศษด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต